สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีปรัชญาชีวิตแบบหนึ่งนะคะ ที่จะมาให้กับทุกคนนะคะ ที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ
ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้กับความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค
จริงค่ะ จริงค่ะ
ความแข็งแกร่งของจิตใจคือการหัวเราะให้อุปสรรค
จริงไหมนะ
และยิ้มให้ความทุกข์ในชีวิต
จริงไหมนะ
เรามักจะเผชิญหน้ากับความทุกข์และอุปสรรคที่เต็มไปหมด
ใช่ ทุกวัน
แต่ความแข็งแกร่งของจิตใจนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรากล้ายิ้มให้ความทุกข์
ก็ต้องฝึกฝนจิตใจนะคะ
และยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา
การยอมรับความจริงยากมาก
การมองเห็นความสุขในความทุกข์เป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง
นั่นยากมาก
ความสุขไม่ได้อยู่ในการหลีกเลี่ยงปัญหาหรืออุปสรรค แต่อยู่ในความสามารถในการหัวเราะและยิ้มให้อุปสรรค
ก็จริง ต้องบ้าไปแล้ว
มันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นการมองในมุมที่ให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆ
ต้องฝึกฝนอย่างมาก Positive Thinking
ที่เกิดขึ้นและเป็นการเรียนรู้จากความล้มเหลว ความแข็งแกร่งมาจากการยอมรับความทุกข์
ต้องแก่ขนาดไหนถึงจะทำได้
และการก้าวผ่านมัน
ยากมาก ต้องมีประสบการณ์
มันเกิดจากการรับผิดชอบต่อชีวิตของเราและการสร้างสรรค์ความสุขในทุกๆสถานการณ์
ใช่ ใช่ แต่ How to do ทำอย่างไรล่ะ
ดังนั้น ในแต่ละวันของชีวิตของเรา เราสามารถเลือกที่จะยิ้มให้ความทุกข์
ก็ทุกข์อยู่
และหัวเราะให้กับอุปสรรคและด้วยความแข็งแกร่งนี้
อุปสรรคเยอะแยะมากมาย
เราสามารถผ่านทุกๆอุปสรรคในชีวิตของเราด้วยความสุข
ใช่
และความมั่นคงใจ
ยากมาก
ความแข็งแกร่งและความสุขเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นในชีวิตเรา
ใช่
โดยไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความทุกข์
ใช่
หรืออุปสรรคในทุกสถานการณ์
ก็ใช่สถานการณ์ปัจจุบันนี่ก็แย่มาก
เรามีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการมองเห็นความมุ่งมั่น
ใช่
และคุณค่าในทุกวันของชีวิต
ใช่
การยิ้มให้ความทุกข์และยิ้มให้อุปสรรคมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนแข็งแกร่ง
ยิ้มเจียนๆ อิหยังวะ
และมีความสุข มันเป็นการรับมือกับความทุกข์อย่างมีความสุข
ทุกข์มาก ตอนเนี้ยการเมืองไทย
และความมั่นคง อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ในทุกครั้ง
ก็แหงล่ะ
แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าถ้าผ่านมันไปได้
ลุงก็พูดอะไรนี่
มันเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์และเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ต้องแก่ เก้าสิบปี
ดังนั้นขอให้เราทุกคนสร้างความแข็งแกร่งและความสุขในชีวิตของเรา โดยการยิ้มให้กับความทุกข์
มาก
และยิ้มให้อุปสรรค และพยายามเรียนรู้และพัฒนาในทุกๆวันของเรา
<chuckles> รอยยิ้มก็จะเป็นแบบนี้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ค่ะ การยอมรับความจริงแล้วก็การสิ่งที่ได้ท่านได้ยินไปนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการยอมรับความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน แล้วก็การที่จะยิ้มรับนะคะ สิ่งที่ต้องทนกับ ทนกับสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่เราได้รับมา หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น สถานการณ์การเมืองปัจจุบันนะคะ หรือว่าเราต้องอดทนกับสิ่งที่เราไม่ได้ เราอยากได้แต่เราไม่ได้ เพราะฉะนั้นการยิ้มให้กับความทุกข์ หรือว่าความเข้าใจความทุกข์ หรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่พึงพอใจเนี่ย เป็นคุณสมบัติที่ต้องฝึกฝน แต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ บางคนผ่านมันไปด้วยรอยยิ้มนะคะ ต้องใช้ประสบการณ์อย่างมาก บางคนผ่านมันไปด้วยไม่คิด ไม่คิดถึงมันนะคะ อย่างนี้ก็จะมีความสุขนะคะ บางคนนะคะ เช่นนักการเมืองอยู่ในสถานการณ์ แล้วก็อะไรแบบนี้ก็จะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ หมดคำสิเว้า นะคะ ก็ความแข็งแกร่งความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กับสิ่งที่เป็นไปในสังคมเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่มีชีวิตง่ายขึ้น ก็จงเลือกการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าความสุขความทุกข์นะคะ เกิดขึ้นจากใจ นะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ ทุกคนนะคะ ภาวะจิตของเราเนี่ย มันจะทำให้เราทุกข์ แล้ววันนี้นะคะ น้องก็ต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะคะ กับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในสังคมต่างๆมากมายนะคะ ก็ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายมีความสุขนะคะ แต่ว่าไอ้ความที่จะต้องอดทนกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง นะคะ มันก็ยากนะคะ เพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจแล้วก็ผ่านมันไปนะคะ ไปทำเรื่องอื่นซะ ปล่อยให้เวลามันผ่านไป เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้เองนะคะ น้องออกมาให้กำลังใจทุกคนในสถานการณ์ปัจจุบันว่าเราก็เต็มที่แล้ว เราทำดีที่สุดแล้วก็ ความเข้มแข็งของจิตใจนะคะ ก็ไปให้ความสำคัญกับงานหรือว่า concentrate กับงานที่เราทำเพื่ออนาคตเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสังคมนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเส้นทางของมันนะคะ มันก็จะเป็นไปตามกลไก นะคะ เพราะว่าในตลาดหรือว่าในสังคมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีผู้เล่นคนเดียวหลายคนนะคะ แล้วก็ อย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ ระวัง มีสติ คิดก่อนที่จะทำอะไรนะคะ น้องก็มาให้กำลังใจทุกคนนะคะ นี่ก็ออกกำลังกายกลับมาที่ออฟฟิศละนะคะ คุยให้คิดกับนิชากร สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงนะคะ ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกเข้าใจตัวเอง เผชิญหน้ากับความกลัว fear นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันทำให้ประชาชนรู้สึกกลัวนะคะ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ตามมานะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของ emotion เป็นเรื่องของอารมณ์ เพราะฉะนั้น เราก็อยากจะมาให้กำลังใจแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่กับทุกคนนะคะ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดีนะคะ ก็ให้ไปมุ่งความสำคัญกับครอบครัวคนที่เขารักเรา คนที่ คือเราทำตัวเราเองได้ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เรา เราต้องเปลี่ยนตัวเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามันกระทบเรามันก็ไม่มากมายหรอกค่ะ ถึงมันจะเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง แต่ว่ามันก็จะต้องได้รับผลกรรมของสิ่งนั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่น้อง เอามาพูดเป็นปรัชญาของชาวจีนแล้วก็ชาวญี่ปุ่นช่วงสงครามนะคะ ก็คือยิ้ม ยิ้มให้กับความทุกข์ความเศร้า ยิ้มให้กับสิ่งที่เราไม่ปรารถนา หัวเราะให้กับอุปสรรค แล้วเราก็จะผ่านความทุกข์นั้นไปได้นะคะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็เจอน้องใหม่นะคะ วันนี้หน้าน้องก็จะสุขภาพ แข็งแรงจิตใจ ถึงจะแข็งแรงแต่ว่าความรู้สึกอารมณ์นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราขับเคลื่อนแล้วก็มี energy พลังงานใช้ชีวิตต่อไปได้ ก็ให้ไปมุ่งความสำคัญกับสิ่งที่จำเป็นครอบครัวความรัก คนที่เขาดีกับเราไอ้ชั่วไอ้สิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปใส่ใจนะคะ แล้วก็มองผ่านมันไปซะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเราก็ต้องไม่ได้รับผลอันนั้น คนที่ทำเขาจะต้องได้รับผลอันนั้นเองนะคะ ลาไปก่อนกับนิชากรค่ะ